คุณกำลังจะเข้าสู่เรื่องจริงที่โลกยังอธิบายไม่ได้ มาคอมเมนต์กันด้วยนะครับ บนชายหาดโคเอโกเฮของ new zealand มีก้อนหินทรงกลมยักษ์ เรียบเนียนราวถูกกลึง ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางกว่า สอง เมตร หนักหลายตัน วางกระจายอยู่ริมหาดราวกับไข่ยักษ์ของมังกร ตำนานชาวเมารีเล่าว่า นี่คือเครื่องใช้จากเรือศักดิ์สิทธิ์ที่อับปาง หม้อ น้ำเต้า ที่ดักปลา เครื่องใช้บนเรือที่แปรเป็นหินเมื่อกาลเวลาหยุดหายใจ แต่เมื่อมองใกล้ๆ เราจะเห็นลายแตกเป็นรังผึ้ง เส้นแร่สีอ่อนคดโค้งอยู่ภายใน ราวเส้นเลือดของโลก วิทยาศาสตร์เรียกมันว่า concretion ก้อนตะกอนที่จับตัวแน่นใต้ดินเมื่อกว่า หกสิบ ล้านปีก่อน ก่อนคลื่นทะเลค่อยๆ ขุดผาออกมาเผยตัวเหนือผืนทราย คำถามคือ สิ่งที่เห็นตรงหน้าคือธรรมชาติแกะสลัก หรือคือร่องรอยของบางอย่างที่อยู่นอกเหนือคำอธิบาย